ไม่มีความกลัวละกล้าพูดกล้าแสดงออกกล้าที่จะช่วยเหลือผู้คนกล้าจะ สอนในกลุ่มกล้าออกมาไลฟ์สดกล้าทักส่วนตัวว่าทำแบบนี้ทำแบบนี้นะกล้าสอนค่ะเพราะวันนี้ค่ะ การที่เราตั้งต้นว่าก้าวข้ามความกลัวได้คือเราจะพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งที่เป็นความจริงสิ่งที่ หลายคนค่ะครูเชื่อว่าที่เข้ามาอยู่ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์คำว่าแม่มดออนไลน์คือสอนเรื่องของการทำออนไลน์อยู่แล้วหลายคนที่มาอยู่ในไลฟ์ของครูกระแตหลายคนที่เข้ามาร่วมเป็นหุ้นส่วนรายใหญ่กับครูกระแตปักหมุดเพราะว่าอยากมาเรียนออนไลน์มาจากคนที่ทำงานประจำเหมือนครูกระแตมาจากที่ เป็นเจ้าของธุรกิจมาจากเครือข่ายขายตรงทำประกันมาต่างๆทุกอาชีพมารวมอยู่ที่บริษัทแม่มดออนไลน์เพราะอยากได้คำว่าธุรกิจออนไลน์และที่สำคัญค่ะบริษัทแม่มดออนไลน์นะทำธุรกิจที่หลายคนนะคะ ครูกระแตมา get คำว่า passive income รูปแบบธุรกิจของแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์นะคะคุณจงกล้าเลยค่ะที่จะยินดีที่หลายคนประสบความสำเร็จและกล้าที่จะ โฟกัส กล้าที่จะช่วยเหลือผู้คนส่งขึ้นนี้ออกไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองนะสร้างแรงบันดาลใจโฟกัสเป้าหมายให้กับตัวเองคือคำคำเดียวกันนี้เลยค่ะแต่ให้คุณเจาะเฉพาะเจาะจงโฟกัสในเป้าหมายหรือใช้แรงบันดาลใจกระตุ้นสิ่งนี้ค่ะให้คุณทะยานสู่สิ่งที่คุณต้องการมันจึงเกิดความกล้าเกิดพลังงานในตัว ได้ไหมคะได้ไหมคะ ทำสิ่งนี้ค่ะแค่ข้อ1กับข้อ2คุณก็ได้อะไรในชีวิตแล้วค่ะจะกล้าลุกขึ้นมาทำประโยชน์ให้กับตัวเองเมื่อคุณรักตัวเองสร้างประโยชน์ให้กับตัวเองเมื่อไหร่นะคะคุณจะสามารถนะคะช่วยเหลือผู้คนได้มากที่สุดนะคะและเอาอะไรมาช่วยเหลือความกลัวข้อที่3ดีครับ เอาวิธีการแก้แบบไหนไหนใครมีความกลัวแล้วได้อะไรบ้างครูพี่แคทบอกว่ากล้ามี2ทางคือได้กับไม่ได้เห็นไหมคะครูพี่แคทมาการันตีนี่คือ ครูพี่แคทนะคะเรียกได้ว่าประสบการณ์การทำงานสูงมากๆและประสบการณ์ทางด้านชีวิตก็เยอะมากนี่ค่ะครูพี่แคทมาบอกเลยนะคะว่ากล้ามี2ทางนะคะก็คือ ได้กับไม่ได้แต่ถ้าไม่กล้าคือคำตอบเดียวคือไม่ได้โอ้โห ต้องขอบคุณคอมเมนต์นี้มากๆเลยนะคะ พี่ต้องขอบคุณนะทุกคนเอาสิ่งนี้ที่ครูพี่แคทพิมพ์ขึ้นมาเป็นต้นแบบได้เลยนะในไลน์นี้ค่ะเป็นการพิมพ์คอมเมนต์ที่ชัดเจนมากครูพี่เดือนบอกกล้าเท่ากับรวยคุณจะเอาความกล้านี้มาสร้างความรวยได้ทำยังไงก็ได้ค่ะให้คุณนะคะมีความกล้า มันมีหลายวิธีนะคะแต่ครูยกตัวอย่างแล้วรวมๆแล้วพุ่งไปที่คำว่าขจัดความ กลัวออกไปเหมือนเอา หนามยอกต้องเอาหนามบ่งอย่างที่พี่น้องนิสัญญาบอกนะคะนี่ก็นาง12ของครูกระแตทุกคนเก่งมากนะอย่าลืมนะคะอ๋อสวัสดีค่ะวิสตอมครูเก๋ๆนะคะ ครูเก๋ๆเนี่ยค่ะก็สอนเทคนิคที่ทำให้นี่ค่ะหน้า ไลฟ์สดของเรามีคำว่าแม่มดออนไลน์กรุ๊ปนะคะก็ได้เทคนิควิธีการทำออนไลน์ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์แล้วก็มาส่งต่อมาช่วยเหลือผู้คนนี่คือข้อไหนรู้ไหมคะข้อที่3ค่ะ ชัดเจนไหมคะ วันนี้ค่ะพอคุณนะคะจะขจัดความกลัวถ้าคุณมาส่งต่อแบบนี้ค่ะคุณจะเริ่มภูมิใจแล้วคุณจะกล้าแล้วคุณส่งต่อได้หนึ่งนะคะแล้วมีคนมาขอบคุณแบบนี้ค่ะและมีคนมา รับสิ่งนี้ค่ะเหมือนวันนี้ค่ะ ครูไลฟ์สดอยู่และมีคนกล้ากดกล้องไลฟ์สด ความกล้าของครูเป็นไอดอลเป็นต้นแบบและมีคนนะคะนำไปสร้างไปต่อยอดให้เกิดคุณค่าภูมิใจไหมคะคราวนี้ค่ะครูจะขยันมากขึ้นครูจะกล้าทำสิ่งดีๆสิ่งที่เป็นประโยชน์สิ่งที่เป็นความจริงให้กับทุกคนมากๆกด88อีกนะคะต้อนรับบอร์ดบริหารของเราแล้วก็ดึงดูดเรื่องของตัวเลขเรื่องของเงินเงินทองทองยิ่งคุณพิมพ์เยอะนั่นแสดงคุณใส่ค่าพลังงานความกล้าเข้าไป ในไลฟ์สดไม่ว่าคุณจะไปในไลฟ์สดของใครนะคะ ไม่ว่าที่ไหน ในกลุ่มเรียนรายรับของบริษัทแม่มดออนไลน์ก็มีเรื่องนี้นะเขาเรียกว่าเวิร์กช็อปพิมพ์ตอบโต้หรือพิมพ์ แสดงความคิดเห็นนั่นคือ mindset ภาษาที่พูดหรือวิธีการค่ะมันทำให้เราอะค่ะเข้าใจอะไรมากขึ้นนะคะครูให้นะคะครู มองเลยค่ะว่าหลายคนนะคะอยากได้สิ่งนี้ค่ะสิ่งนี้จะทำให้คุณก้าวข้ามอะไรได้เยอะมากขจัดความกลัว ขจัดความกลัวนะคะมีเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยค่ะคุณต้องหาวิธีการวันนี้ถึงครูมาบอก3วิธีการแต่คนที่นำมาปรับใช้คือตัวคุณนะคะคุณจะใช้วิธีการไหนคุณรู้อยู่แล้วค่ะว่าคุณมีความกลัวจริงไหมคะสวัสดีค่ะนี่ค่ะคนเก่งอีกคนหนึ่งค่ะน้องไข่นุ้ยรุสคนเรือนน้อยอยู่ที่เชียงใหม่นะคะวันนี้หุ้นส่วนรายใหญ่ของครูกระแตนะคะแม่ทัพแม่ทีมครูบอกได้เลยค่ะคนที่เป็นหุ้นส่วนรายใหญ่ ทำไมครูถึงชอบพูดคำว่าหุ้นส่วนรายใหญ่เพราะวันนี้ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ให้ทุกคนค่ะมีโทรศัพท์และโหลดแอปพลิเคชันเป็นเจ้าของธุรกิจวันนี้คนที่เข้ามาทำธุรกิจในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์มาเรียนธุรกิจออนไลน์กับครูกระแตล้วนแล้วแต่ได้รหัส แอปพลิเคชัน343 KPI Thailand มาเป็นหุ้นส่วนไม่ว่าคุณจะเข้ามาในโปรเจกต์ KPI Thailand หรือว่านาง 12 ได้แอปพลิเคชัน รหัส ที่เปลี่ยนชีวิตคุณนะคะ อยู่ในมือถือแอปพลิเคชันแม่มดออนไลน์ วันนี้ ใครนะคะที่มี คำว่าแม่มดออนไลน์อยู่บนมือถือนี่คือสินทรัพย์นี่คือเขาเรียกว่าสินทรัพย์ที่มหาศาลมาก สามารถเป็นอะไรคะที่ครูบอกเป็น passive income ได้คุณกล้าพอไหมคะที่จะเอาแอปพลิเคชันนี้ไว้ในมือถือของคุณ และทำให้หน้าตาแอปพลิเคชันของคุณนะคะ ที่ มากกว่าผู้บริโภคค่ะเป็นรหัสนักธุรกิจค่ะเราทำแอปพลิเคชันให้คุณนะคะเป็นกลุ่มผู้บริโภคและกลุ่มนักธุรกิจได้วันนี้ ถ้าคุณนะคะต้องการได้รหัสนักธุรกิจหน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะนี่คือแอปพลิเคชันที่คุณนะคะ สามารถบอกได้เลยค่ะโรงงานไม่ต้องสร้างลูกจ้างไม่ต้องมีคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ ไม่ใช่แค่เป็นอยู่ในห้างนะคะเพราะว่าห้างคุณจะต้องอยู่ในทำเลที่ต่างๆแต่วันนี้แอปพลิเคชันหมื่นล้านเนี่ยค่ะสามารถนะคะขยายธุรกิจได้ทั่วโลกวันนี้กาแฟไปที่สวีเดนครูเดือน โค้ชดาริน สั่งกาแฟนะคะไปถึงโค้ชดาริน500 กล่องอยู่เมืองไทย100 กล่อง600 กล่องเห็นไหมคะ แต่กาแฟแทบไม่พอค่ะ เห็นไหมคะว่าธุรกิจของบริษัทแม่มดออนไลน์โค้ชดารินอยู่สวีเดนมีกาแฟของแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์ทำอย่างไรคะก็เปิดผ่านแอปพลิเคชันนี้แหละค่ะ คุณเชื่อหรือยังคะว่าแอปพลิเคชันหมื่นล้าน ทุกคนนะคะ แท็กตามลูกศิษย์ของเราหรือคนที่เราค่ะอยากจะช่วยเหลือเขาเรามีความกล้าค่ะวันนี้โพสต์ใน Facebook วันนี้แชร์ไลฟ์สดของครูกระแต จะมีคนทักโน่นนะแต่เราค่ะมีความปรารถนาดีที่จะช่วยเหลือผู้คนบนโลกใบนี้เราค่ะมีแรงบันดาลใจว่าวันนี้ค่ะ อยากจะช่วยคน วันนี้ค่ะเราค่ะ อยากจะส่งต่อละ สิ่งนี้จะทำให้ ทุกคนนะคะแชร์ไลฟ์สดไปแบบ ส่งขึ้นปรารถนาดีเป็นแรงบันดาลใจให้ใครอีกหลายๆคนวันนี้คุณไม่ได้มาออกมาไลฟ์สดเหมือนครูกระแตเหมือนครูเดือนหรือใครหลายๆคนที่ออกมาไลฟ์สดแต่วันนี้อย่างน้อย1แชร์ของคุณ1คอมเมนต์ของคุณ ที่คุณส่งขึ้นความปรารถนาดีที่คุณกล้าพิมพ์ที่คุณกล้าแชร์ ฝึกง่ายๆเลยค่ะ เกิดจากความกล้าค่ะบางคนไม่กล้าแชร์ไม่กล้าพิมพ์ไม่กล้าแสดงความคิดเห็น แต่สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักนี่นะคะคุณสามารถ พิมพ์ในไลน์นี้ได้เลยค่ะเป็นการช่วยเหลือผู้คน อยู่ในแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์วันนี้ค่ะคนสำเร็จมากมายเพราะว่าทุกคนค่ะเขาเรียกว่าไฟลุกมากๆเดี๋ยวครูจะมาบอกนะครูให้3คีย์เด็ดไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่วันนี้ค่ะ คุณมาฟังครูกระแตได้3คีย์เด็ดไปแล้วแล้วคุณจะมาต่อยอด ในชีวิตของคุณได้อย่างไรมันจะแก้ปัญหาชีวิตของคุณได้อย่างไรถ้าใครมีปัญหา ในเรื่องของการเงินอยู่ในไลน์นี้ได้เลยค่ะใครมีปัญหาเรื่องของ สุขภาพอยู่ในไลฟ์นี้ได้เลยค่ะ ใครมีปัญหาในเรื่องของความ กลัวเรื่องของการเข้าสู่สังคม ความไม่กล้า อยู่ในไลฟ์นี้ได้เลยค่ะ เพราะว่าไลฟ์สดของครูกระแตรุ่งทิพย์ทิมกระโทกค่ะ อยู่ในช่อง YouTube Instagram TikTok ล้วนแล้วแต่จะเป็นเรื่องของการทำธุรกิจออนไลน์แบบง่ายๆ แบบทางลัดค่ะ ถ้าคุณมีโทรศัพท์มือถือ คุณทำได้แน่นอน เอาความกล้ามาก่อน พอเอา